สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ย Bravo ค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคน 10 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด แล้วคนรอบตัวคุณตอนนี้พาคุณไปสู่เป้าหมาย หรือว่าดึงคุณออกมาจากเป้าหมายที่คุณต้องการ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเต้ยเองเนี่ยก็เคยได้ยินมาก่อนนะคะว่าเฮ้ยการที่เราเนี่ยเป็นคนที่ยังไม่มั่งคั่ง หรือเป็นคนจนอยู่ หรือเป็นคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มของคนมั่งคั่ง ไปอยู่ในกลุ่มของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เรานะคะก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะซึมซับความมั่งคั่ง หรือซึมซับความสำเร็จมาได้ เพราะว่าในกลุ่มคนที่เขามั่งคั่ง หรือกลุ่มคนที่เขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ เขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเรื่องของการพัฒนาใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราอยู่ตรงจุดนั้นด้วยอะค่ะ เราก็จะซึมซับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรียนรู้เรื่องของการลงทุนนะคะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมาจากค่าเฉลี่ยรอบตัวที่เขาเนี่ยดึงเราขึ้นไปหาเป้าหมายเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าสมองของเราเนี่ยมันก็เป็นเหมือนฟองน้ำอะค่ะ ที่เวลาเราอยู่กับใครอยู่ที่ไหนนะคะ สมองมันก็สามารถที่จะซึมซับข้อมูลทุกอย่างนะคะ นิสัยหรือพฤติกรรมทุกอย่างตามค่าเฉลี่ยที่เราอยู่ในตอนนั้นได้นะคะ เหมือนกับเด็กอะค่ะ ที่เขาเกิดขึ้นมาเด็กนะเติบโตขึ้นมามีเหตุผลนะคะ ที่คนคนนึงจะเติบโตขึ้นมาและมีพฤติกรรมหรือว่ามีนิสัยหรือมีความคิดมีความเชื่ออะไรต่างๆ ก็มาจากค่าเฉลี่ยของคนในครอบครัวเช่นเดียวกันจริงไหมดังนั้นตัวเราเองค่ะ ถ้าวันนี้นะคะเราอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับกลุ่มสังคมที่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จ ที่เขาชอบบ่นจับกลุ่มคุยกันนั่งบ่นนั่งอ้างนะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อะค่ะที่มันเป็นผลที่ทำให้เราไปไม่ถึงความสำเร็จ หรือว่าดึงเราออกห่างจากเป้าหมายที่เราต้องการ เราก็จะซึมซับพฤติกรรมเหล่านั้นมาเช่นเดียวกัน บางครั้งนะคะการที่เราอะอยู่ดีๆเป็นคนที่เฮ้ยชอบบ่นชอบนินทาชาวบ้านหรือว่ามีพฤติกรรมแบบนั้นมาเราอาจจะไม่ได้ชอบพฤติกรรมตัวเองใช่ไหมคะแต่ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นล่ะเพราะอะไรคะเพราะว่ารอบตัวเราค่าเฉลี่ยของเราเพื่อนๆก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะทุกคน คุณสังเกตดูนะคะว่าคนที่เขาเป็นคนมั่งคั่งคนที่เขาเป็นคนสำเร็จเขาก็จะมีค่าเฉลี่ยเหมือนๆกันถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นเราเพียงแค่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นการที่เราเปลี่ยนสังคมการที่เราเปลี่ยนเพื่อนการที่เราย้ายตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความมั่งคั่งมันไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งใครบางคนมันไม่ได้หมายความว่าเราจะทิ้งเพื่อนเก่าของเรามันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทิ้งครอบครัวที่เป็นค่าเฉลี่ยที่เรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำให้ฉันเนี่ยหล่อหลอมตัวเองมาเป็นแบบนี้นะมันไม่ใช่หมายความว่าเราต้องทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งครอบครัวค่ะแต่การที่เราพาตัวเองไปอยู่ในค่าเฉลี่ยหรืออยู่ในสังคมที่พัฒนาตัวเองที่ทำให้เราเนี่ยถึงเป้าหมายมันคือการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ประสบความสำเร็จค่ะมันคือการเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้เติบโตค่ะมันคือการเปิดโอกาสทำให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะเพราะเมื่อเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยช่วยผลักดันเราตลอดเวลาทำให้เราพัฒนาและก็เติบโตขึ้น ทุกคนลองคิดดูค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร หากในกลุ่มนั้นในโต๊ะนั้น มีคนมั่งคั่ง มีคนสำเร็จอยู่10คน และคุณเองเป็นคนหนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้มีความมั่งคั่งและเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ คุณลองคิดดูค่ะว่าชีวิตคุณหลังจากที่ย้ายมาอยู่ในสังคมนี้ ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสังคมนี้ มีโอกาสได้เข้ามาจอยกลุ่มนี้จริงๆ คุณคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเหรอคะเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่คุณจะดึงให้คน10คนนั้นจนลง มีแต่ว่าคน10คนนั้นจะเป็นค่าเฉลี่ยที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นคนรวยคนที่11ได้ คุณว่าจริงไหมคะ เพราะค่าเฉลี่ยเนี่ยมันสำคัญมากๆ คน10คนยังไงก็มีพลังงาน หรือว่ามีสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอน ถ้าหากว่าวันนี้คุณยังเห็นภาพไม่ชัด ลองดูนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยคุณอยู่กับใครมากที่สุด ถ้าหากว่าวันนี้เป็นครอบครัวสังเกตดูค่ะว่าเราก็จะมีพฤติกรรม มีความคิด มีความเชื่อที่คล้ายๆกันหรือแทบจะเหมือนกันกับคนในครอบครัวของเราเลย แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณเห็นต่าง คุณบอกว่าไม่นะ ฉันไม่ได้เหมือนกับครอบครัวฉันเลย ฉันมีพฤติกรรมหรือมีความคิดความเชื่อที่แตกต่างกับคนในครอบครัว คุณก็ต้องไปดูค่ะ ว่าอะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้น ลองดูว่าเป็นอะไร เพราะสำหรับเต้เอง เต้ก็เป็นคนนั้นค่ะ ที่มีความคิดเห็นต่างจากครอบครัว ที่มีความเชื่อที่แตกต่างจากครอบครัว ที่มีหลายๆอย่างนะคะ ที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ครอบครัวของเราเป็น เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเต้ยอะค่ะ เอาตัวเองนะคะ มาอยู่กับกลุ่มของคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเรียนรู้นะคะ เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็เรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เพื่อเป้าหมายของเรา เพื่อชีวิตของเรา มันก็เลยทำให้เต้ยแตกต่างจากคนในครอบครัวค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเต้ยทิ้งครอบครัวจริงนะคะ เต้ยก็ยังดูแล support คนในครอบครัวอยู่ เต้ยมีความเชื่อว่าถ้าหากว่าเราประสบความสำเร็จ เราเข้าใกล้เป้าหมายและเราไปถึงเป้าหมายได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะ support เลี้ยงดูครอบครัวเราได้ ให้สิ่งที่มันจำเป็นกับครอบครัวเราได้ ให้สิ่งที่สำคัญกับครอบครัวเราได้ เช่นมีเวลาได้ดูแลครอบครัวมากขึ้น มีเงินที่คอย support ความจำเป็นในครอบครัวได้มากขึ้น ยิ่งเราประสบความสำเร็จ เราก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะว่าไม่มีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้น ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นพอได้กลับไปดูในปัจจุบันนะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทิ้งครอบครัวค่ะ แต่การที่เรานะคะมาอยู่ในสังคมที่ยกระดับและก็พัฒนาตัวเองเนี่ย มันคือการเปิดโอกาสให้เราอะค่ะเป็นคนที่มั่งคั่ง เปิดโอกาสให้เราเป็นคนที่มีผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จ แล้วทุกคนล่ะคะ วันนี้ รอบๆตัวคุณ หรือคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดอะค่ะ เป็นคนแบบไหนคะ เป็นค่าเฉลี่ยแบบไหน แล้วคุณล่ะคะ เป็นค่าเฉลี่ยแบบไหนให้กับคนที่อยู่รอบๆตัวคุณบ้าง วันนี้เชียร์ทุกคนนะคะว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านไหน อยากจะเติบโตมั่งคั่งในเรื่องอะไร เอาตัวเองไปอยู่ในค่าเฉลี่ยนั้น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ